สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ กิ๊ฟ วรรธนะแจงใหม่หลังเช็คอย่างละเอียด เผยไม่ใช่หนึ่งในผู้ติดตามของแตงโม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของดาราสาวแตงโมนิดา มีการเคลื่อนไหว หลังจากมีข่าวดาราสาวพลัดตกเรือ กระทั่งมาพบร่างไร้วิญญาณ ซึ่งพบว่าภาพจำนวนหนึ่งได้ถูกลบออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุ และถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆ ชาวเน็ตได้สังเกตเห็นความผิดปกติว่าภาพในอินสตาแกรมของดาราสาวแตงโมถูกลบออกไป จากเดิมที่มีอยู่ 2,306 ภาพ ปัจจุบันเหลือเพียง 2,299 ภาพ ซึ่งหายไปทั้งหมด 7 ภาพ โดยที่ยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้เข้าไปใช้อินสตาแกรมของดาราสาว เพราะคนใกล้ตัวอย่างกระติก ผู้จัดการส่วนตัว และคุณแม่ของเธอก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้แตะต้อง IG ของเธอเลย และล่าสุดในอินสตาแกรมของแตงโมนิดาได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังมีชาวเน็ตเห็นว่าได้มีการติดตามเพื่อนเพิ่มอีก1คน กลายเป็น 1,129 คน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของดาราสาวมียอดที่กำลังติดตามอยู่ที่ 1,128 คน งานนี้เลยยิ่งสร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ว่าใครคือผู้ที่มาเล่น IG ของสาวแตงโม หลังจากที่เธอนั้นเสียชีวิต จนกระทั่งนักแสดงและพิธีกรหนุ่ม กิ๊ฟ วรรธนะ ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับรูปภาพและระบุว่า เฮ้ย เป็นเพราะผมหรือเปล่าที่ไปกดรับเองวันนี้ จาก 1,128 คน กลายเป็น 1,129 คน น้องโมเคยมาเม้นหมวย แล้วมากด follow เรา แต่เราเพิ่งมากดรับโมวันนี้เอง พร้อมกับวงเล็บว่าวันที่เกิดเหตุพอดี ใช่เราใช่ไหม แต่ล่าสุดค่ะ สดๆร้อนๆ กิ๊ฟ วรรธนะได้เปิดเผยกับทีมงานคมชัดลึกออนไลน์ ว่าได้มีการสอบถามผู้รู้เกี่ยวกับอินสตาแกรมแล้ว พบว่าตนไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้ IG ของสาวแตงโมเคลื่อนไหวแน่นอน เพราะ IG ของตนเป็นสาธารณะ จึงไม่มีผลหากตนจะกด Follow แตงโมกลับไป แต่ยืนยันว่าตนเพิ่งจะกดติดตาม IG แตงโมเมื่อวานนี้จริงๆ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา1คน อย่างไรก็ตามทางผู้เชี่ยวชาญได้ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีบุคคลอื่นที่แตงโมไปกด Follow ไว้แล้วยังไม่ได้กดรับ ซึ่ง IG ดังกล่าวตั้งค่าเป็น Private ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะแบบตน โดยบุคคลนั้นเพิ่งจะกดยอมรับการติดตามพอดีในเมื่อวานนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ระบบ IG รวน หรือมีคนเล่น IG ของแตงโมอยู่จริงๆ แล้วเกิดมือลั่นไปกดติดตามคนอื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ